3 วิธี ใช้สมาธิเปลี่ยนคลื่นสมองสร้างความโชคดีค่ะ เราทุกคนนะคะ มีเหตุและมีผล การที่เราเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในชีวิตประจำวันของเราก็เกิดจากตัวเราเองนี่แหละค่ะ เป็นคนที่ สร้างเหตุผลมันถึงเกิด เราต้องรับผิดชอบใน ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในชีวิตเรา 100% สมองเราก็เช่นกันค่ะ ส่งคลื่นตลอดเวลา ถ้าเรา รับสิ่งที่ดีๆ คลื่นสมองก็รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาเช่นกัน ถ้าสมมุติว่าเราคิดบวก สมองก็รับรู้สิ่งที่เราคิดบวก สิ่งที่ดีๆก็จะมาอยู่ในตัวเรา ในขณะเดียวกัน ถ้าเรารับข้อมูลที่ไม่ดี ข้อมูลที่ลบๆ ก็จะทำให้เรา มีความรู้สึกแย่เข้ามาเช่นกัน เมื่อเรารับรู้รับทราบการทำงานของสมองของเราแล้วนะคะ เราก็ต้องป้องกัน หรือสกัดกั้นสิ่งที่ไม่ดี ขณะที่เรานั่งสมาธิ เราก็นึกแต่สิ่งที่ดีๆ เราจะนิ่ง เพราะว่าเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเรา จะทำงานร่วมกันประสานงานกัน อย่างลงตัวนะคะ พอเรานั่งสมาธิ เรานิ่ง เราก็สามารถที่จะมีพลังที่จะโฟกัส เซลล์ทุกเซลล์ไปที่เรื่องเดียวกันที่เรา สนใจ สมมุติว่าเราสนใจอยากมีเงินเยอะๆ เราก็ให้เซลล์ทุกเซลล์ขณะที่เรานิ่งอะค่ะ โฟกัสไปที่เรื่องเงินนะคะ เราก็จะได้เงินตามที่เราโฟกัสนั่นแหละค่ะ เราก็พูดกับเราตลอดเวลาว่า ฉันเป็นคนโชคดี เดี๋ยวเงินก็ถาโถมมาหาฉัน ฉันเป็นคนโชคดี เดี๋ยวคนก็มารักฉัน เดี๋ยวคนก็ มาทำความรู้จักมาคุยกับฉัน ถ้าเราสนใจเรื่องความสัมพันธ์ เราก็โฟกัสไปที่ความสัมพันธ์ สมองเขาจะทำงานลักษณะตามที่เราสั่งการค่ะ ถ้าเราโฟกัสไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง เรื่องนั้นก็จะมาเพิ่มให้เราเองนะคะ เพื่อนๆก็ต้องระวังอย่าไปคิดลบ อย่าไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ตัวเอง รู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้ามันเข้ามาในตัวเราแล้วมันออกยาก ยิ่งถ้าเข้าไปซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันเกิดความเคยชิน ยิ่ง ออกยาก ให้เป็นคนโปร่งใส ปลอดโปร่ง มีความสุข เราก็ต้องใช้พลัง มหาศาลเช่นกัน เพราะว่าสิ่งที่ไม่ดีที่อยู่ในตัวเรามันเยอะ เราจะมีแรงต้านตลอดเวลา มันจะทำให้เรานั่งสมาธิแล้ว ไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ ทีนี้วิธีการที่จะสั่งสมอง เปลี่ยนคลื่นสมองของเรา มันก็จะมีอยู่3วิธีที่เราจะต้องระวังถึงที่สุดนะคะ สิ่งแรกก็คือ อย่าพูดเรื่องลบๆกับตัวเองเด็ดขาด อะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งความคิดคำพูดหรือการกระทำที่ทำให้ตัวเองแย่ตัวเองรู้สึกไม่ดี เราก็สกัดกั้นออกไปเลยค่ะ ไม่คิดไม่พูดแล้วก็ไม่ทำในสิ่งที่ทำให้เราไม่สบายใจ หยุดทันทีนะคะ เรามีสติเราก็หยุดเลยค่ะ อันไหนที่ ทำแล้วไม่สบายใจไม่ต้องทำนะคะ เพื่อนๆก็จะสกัดกั้นตั้งแต่ ครั้งแรกมันก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาหาเราได้ สิ่งลบๆไม่พูดไม่ออกจากปากเราเด็ดขาด เพราะว่าสิ่งลบๆการพูดของเราปากเรานั่นแหละค่ะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้ว ถ้าเราพูดแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีๆก็จะเข้ามาหาเรา ถ้าเราทำในสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีๆก็จะเข้ามาหาเรา เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคิดดีๆ พูดดีๆ แล้วก็ทำดีๆ อย่างมีสติ เพราะว่าทุกคนก็ต้องกลับมาดูแลจิตของตัวเองนะคะ วิธีที่สอง อย่าไปอยู่ใกล้คนที่คิดลบเด็ดขาด อะไรก็แล้วแต่คนที่คิดลบจะทำให้เรา ลบไปด้วย เราอยู่กับคนคิดลบ5คน เมื่อเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้น เราก็จะเป็นคนคิดลบคนที่6แน่นอนค่ะ เพื่อนๆก็ถอยออกมานะคะ มาอยู่ด้วยตัวของตัวเองที่ตัวเองสบายใจ ตัวเองปลอดโปร่ง ตัวเองมีความสุข อย่าไปใกล้ คนเหล่านั้นเลยนะคะ จะทำให้เพื่อนๆมีความทุกข์ เพื่อน คบ เพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรเท่านั้นนะคะ วิธีที่3พูดกับตัวเองบ่อยๆค่ะ ว่าเราเป็นคนโชคดี เราเป็นคนโชคดี เราเป็นคนโชคดี พูดบ่อยๆ ซ้ำๆซ้ำๆนะคะ สมองของเราก็จะจำแต่สิ่งที่เราพูด แล้วเราก็จะเป็นคนโชคดีตลอดไป เราเป็นคนโชคดี พูด นะคะ นึกได้ก็พูดเลยค่ะ เราเป็นคนโชคดี วันนี้โชคดีจังเลย วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมา อากาศดีจังเลย เราโชคดี วันนี้เราได้ สูดอากาศบริสุทธิ์ เราได้ มาเจอ อะไรที่ดีๆ ทำงานก็มาเจอคนดีๆ ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นดีไปหมดนะคะ พูดแต่สิ่งดีๆนะคะ เช้ามา ถ้าไปเจออะไรที่ไม่ดี ก็ไม่ต้องไปเอาจิตไปสัมผัส ตาเห็นสิ่งไม่ดีก็ไม่ต้องไปดู หูฟัง ถ้ามันไม่ดีก็ไม่ต้องไปฟังนะคะ ให้มันผ่านไป ไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ต้องไปสนใจเลยค่ะ ถ้าเราสนใจเมื่อไหร่ สิ่งที่ไม่ดีนั้นมันจะมาเพิ่ม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะฝึกได้นั่งสมาธิให้นิ่ง แล้วก็ ล้างจิตล้างใจตัวเอง โดยการ นั่งสมาธิ มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมตลอดเวลานะคะ จะทำให้เพื่อนๆมีความสุข มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาเองโดยอัตโนมัติแล้วเร็วด้วยนะคะ รวดเร็วมาก ทุกคนจะต้องกลับมาที่สมาธิค่ะ จะทำงานหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องกลับมาที่สมาธิของตัวเอง อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว แต่ถ้าเพื่อนๆตั้งใจทำสมาธิ เพื่อนๆก็จะ ได้สิ่งที่ดีๆ ตามที่เพื่อนๆต้องการ ที่ ผ่าน มาในอดีตมันไม่ดีก็ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ต้องไปสนใจแล้วมันเป็นอดีตไปแล้ว สนใจขณะนี้เดี๋ยวนี้ ให้มีความสุข เมื่อเรามีความสุขพรุ่งนี้ก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ชีวิตของเพื่อนๆก็จะน่าอยู่มากขึ้นค่ะ ไปทำงานก็ไม่เป็นไรนะคะ ไปทำงานปกติไม่ต้องกลัวว่า เราจะต้องเปลี่ยนที่ทำงาน เราจะต้องโน่นนี่นั่น ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เรา100%เมื่อเราไม่รับ มันก็เข้ามาหาเราไม่ได้ เราไม่สนใจเราไม่รับใดๆทั้งสิ้น มันก็เข้ามาหาเราไม่ได้แน่นอนนะคะ เพื่อนๆสกัดกั้นไว้เลยค่ะ สกัดกั้นนี้สกัดกั้นทางจิต นะคะ เราไม่ได้แสดงความเดียดฉันรังเกียจให้ทางร่างกายให้เขาเห็นหรอกค่ะ แต่เราหลบหลีกหนีในเรื่องของจิตเราสมองเราสั่งว่ามันไม่ดี อย่าไปยุ่ง คนนี้ไม่ดี อย่าไปยุ่ง สิ่งนี้ไม่ดี อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งเกี่ยว อย่าไปพัวพัน อย่าไปเกลือกกลั้วกับสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ ขอให้เพื่อนๆเป็นคนดีและมีความสุข